แล้วมื้อนี้ หาปลามัน หาปลามัน 200ข้างบ้านนะครับโอ้ ใส่ใหญ่เลย ใส่ใหญ่เลย
โอ้ยหมาปลานี่ไหมพ่อ แม่หนูกลัวพ่อ
เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็ต้องต้มน้ำใส่ผักใส่รสดีนะครับ รวมผักรวมมิตร แล้วก็เอาปลามาล้างแล่เรียบร้อยนะครับแหน่ปลาข่อสองตัว ที่ได้มามื้อนี้ โอ้ตัวใหญ่แฮงครับ ใส่ใหญ่เลย ใส่เลย ใส่หม้อที่เราเตรียมไว้เนาะ ต้มน้ำกำลังเดือดเลยครับ เนี่ย ปลาข่อนี่เป็นปลาข่อธรรมชาตินะครับ อยู่ในกรุงเทพ พี่ข้างบ้านนี่ดูดีดี เดี๋ยวเราจะทำดีแจ่วดีนะ มันจะออกขมๆหน่อยนึงเนาะ เรียบร้อยครับ ต้มปลาเรา สองตัวเต็มหม้อเลย ตัวเดียวก็เต็มหม้อแล้วเราจะแยกอันนี้ใส่ผัก นี่ หลังจากที่ เดือดน้ำเดือดแล้วนะครับ เราจะ นำดีนะครับ เอาดีมาลง ต้มให้มันร้อน ให้มันร้อนๆให้มันสุกนิดนึง มันรวนๆนี่ให้รวนนิดนึง รวนรวนนี่แตกแล้วโดนน้ำแตก มันโดนความร้อนมันแตกแล้ว ต้มไว้แป๊บหนึ่งนะครับ เราจะมาทำแจ่วดีปลาช่อนนะ มันจะออกขมๆเหมือน ก้อยขมเหมือนแจ่วขมเนี่ย เราเติมน้ำเข้าไปนิดนึง เติมน้ำเราจะได้ ดีขมนะครับ ดีขมปลาช่อนเป็นแจ่วเนาะ เราก็มาจิ้มกินกับปลาเนี่ยนี่เรียบร้อยแล้วครับ ใส่ผักไป เดี๋ยวจะมาชิมดูว่ามันจะขมเหมือนดีวัวไหม ที่เรากินซอยจุกัน ใส่ผักผักขะแยงมีผักอะไรใส่ให้หมดนะครับ นี่มะเขือเทศ ใส่ลงไป ใส่ทุกอย่างนะครับ มีผักอะไรใส่ให้หมดเลย ต้มแบบ ต้มลุยสวนนี่ เดี๋ยวจะมาชิมแจ่วดีให้ดู มันจะออกขมๆหวานๆนะครับ เหมือนกันเลย สุดยอดสุดยอด หลังจากที่เราต้มได้สักพักหนึ่งก็สุกได้ที่แล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมเอาแก้มปลาเลย มองแซ่บๆเลยนะ แซ่บหลายโอเคครับ